พากันย่างไปไสล่ะพ่อลูกอะ ฮะ โอ้ ไปเบิ่งเขาตกปลา แดดก็ฮ้อน พาลูกตากแดดเนาะ มึงนี่นะ เอ้ย บุญเลี้ยง ตกน้ำนะลูก ก็ได้อยู่เด้อ ก็ได้ปลาอยู่เด้อล่ะ ใกล้ๆ พี่น้อง ขอฮ้อนเขามาตกปลา ขี่รถเก๋งมาตกปลา หนีบ่ได้จักโต มื้อนี้ข้อยบ่ได้จักโตเลยพี่น้อง ฮ้อนหลาย แดดก็ฮ้อน ปวดหัว โอ้ย ยังว่า บรรยากาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศตกปลาเนี่ย อันนี้ก็แม่น้ำนี่ นั่งอยู่ข้างหลังข้อยนี่ เขาตกนี่ ข้างทางเขาก็ได้อยู่เด้ล่ะ เขาบ่ได้ตกเบิ่งนี่ ผัวข้อยมันเอาเหยื่อถิ่มแล้ว ก็เลยบ่ได้ตกเบิ่ง มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่นะจ้าพี่น้อง แค่นี้แหละจ้า ขอบคุณเด้อค่ะ ที่มารับชมรับเบิ่ง